คุณผู้ฟังเคยไปในสถานที่ที่มันดูน่ากลัว กลัวโดยที่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร บางทีไปแล้วมันรู้สึกขนลุกแปลกๆบ้างไหมครับ อย่างเรื่องของคุณหนุ่ย ตอนนั้นเขาเป็นผู้ช่วยช่างไฟฟ้า เดินระบบไฟในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านโครงการใหม่ติดแม่น้ำติดภูเขา บรรยากาศร่มรื่นเขียวชอุ่ม ขณะนั้นก่อสร้างดำเนินการไปแล้วกว่า สามสิบ หลัง แต่ละหลังยังเหลือไฟฟ้าและน้ำประปาที่ยังไม่ได้เดิน หน่วยเดินทางไปกับทีมงานสามคน โดยใช้เวลาในการเดินทางไปถึงประมาณทุ่มเศษ ระยะทางที่เดินทางเข้าไปนั้นไกลจากตัวเมืองพอสมควร แต่ทางสัญจรดี ข้างทางมีธรรมชาติให้ดูเพลินตา ในตอนที่ไปถึง ตอนนั้นบรรยากาศเย็นแล้วก็มืดสนิททั้งโครงการ แล้วก็วังเวงชวนขนหัวลุกไม่ต่างอะไรกับบ้านร้าง หัวหน้าช่างหรือพี่สอน ตอนนั้นพอไปถึงก็เดินลงสำรวจสถานที่โดยรอบ แกเป็นคนสูบบุหรี่จัดถึงจัดมาก สูบทุกๆครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ส่วนอีกสองคนที่ตามมาเป็นลูกมือด้วยก็คือนบกับอึง ส่วนไอ้สองคนนี้มันอายุแค่ยี่สิบต้นๆ เรียนจบมาก็มาสมัครงานที่นี่เป็นที่แรก คืนนั้นพวกเรานอนที่บ้านหลังสุดท้าย มุมสุดของโครงการตามที่เจ้าของเขาแจ้งเอาไว้ และให้เริ่มเดินระบบไฟตั้งแต่หลังแรกไปจนถึงหลังสุดท้าย โดยให้ระยะเวลาทำร่วมสามเดือน ในคืนแรกที่พวกเราเข้าไปอยู่ พวกเราใช้แค่ไฟส่องสว่าง เพราะเตรียมแบตเตอรี่มาแค่นั้น หากนำไปใช้อย่างอื่น ไฟก็จะหมด ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืด แถมทั้งโครงการไฟฟ้าก็ใช้ได้แค่หลังแรก เป็นบ้านตัวอย่างหลังเดียว คืนนั้นพวกเรานอนหลับพักผ่อนกันอย่างง่ายๆ คือนอนมุมใครมุมมัน เสื่อส่วนตัวที่เตรียมกันมา ไอ้สองหนุ่มก็แยกไปนอนด้วยกันทางห้องหน้าบ้าน หัวหน้าสอนก็นอนคนเดียวที่ห้องด้านใน ส่วนหนุ่ยเป็นคนที่ชอบนอนเงียบๆ ก็แยกตัวมานอนอยู่ทางหลังบ้าน ตอนกลางคืนบรรยากาศมันเย็นลงมาก แถมลมก็พัดไม่หยุด หนุ่ยนอนมองดูต้นสนที่เรียงรายรอบๆ มันโอนเอ็นไปมาตามลม นอนไปก็มีเสียงหมาดังมาจากในป่ารอบๆ เสียงมันกัดกันบ้าง มันเห่าหอนบ้าง ฟังแล้วยิ่งทำให้หนาวรู้สึกขนลุกไปกันใหญ่ ตกตอนเช้าทุกคนรีบตื่นไปทำงาน หนุ่ยขับรถพาทุกคนไปบ้านหลังแรกห่างจากที่พักพอสมควร ตอนนั้นเวลาตีห้าสี่สิบ หนุ่ยขับรถผ่านบ้านจัดสรรหลายสิบหลัง ในตอนที่ขับไปก็เห็นมีคนเดินอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง พอเขาเห็นว่ามีรถผ่านมา คนที่เดินอยู่ก็หยุดมอง หนุ่ยก็มองสวนกลับไปเหมือนกัน หนุ่ยพยักหน้าเป็นการทักทาย แต่คนที่ยืนมองนั้นกลับหันหน้าหนีแล้วเดินกลับเข้าบ้านไป หนุ่ยก็หันไปมองพี่สอนที่กำลังนั่งมองวิวฝั่งคนนั่ง อะไรของเขาวะพี่ ผมยิ้มพยักหน้าให้ ไม่ยิ้มตอบ แถมยังหันหน้าหนีเดินเข้าบ้านไปหน้าตาเฉย หนุ่ยหันไปบ่นให้พี่สอนฟัง มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ยไอ้หนุ่ย กูยังไม่เห็นใครสักคนเลย ก็เมื่อกี้ไงล่ะพี่ ตรงแถวซอยกลางๆอ่ะ มีคนเดินอยู่บนถนนหน้าบ้าน เป็นผู้ชายตัวสูงๆหน่อยอะพี่ เอ๊ะ มีช่างที่อื่นด้วยเหรอวะ ไหนเขาว่ามีแต่พวกเรามาทำไฟ อาจจะเป็นช่างรับเหมาเหมือนพวกเรานี่แหละมั้ง เจ้าของเขาคงให้มาแก้งานแหละ พี่สอนพูด แล้วหันกลับไปจุดบุหรี่สูบ การทำงานในวันแรกนั้นเป็นไปได้ด้วยดี ถือว่าใช้เวลาทำไม่นาน ทั้งเดินระบบไฟในบ้าน ระบบน้ำอุ่น ไฟด้านนอก ถึงจะยังไม่เสร็จ แต่ก็ทำไปได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และไอ้สองหนุ่มที่พามา ถือว่าเป็นงานดีมาก ไม่ต้องบอกอะไรเยอะ แค่สั่งให้ทำก็ทำได้ หลังจากที่ทำงานเสร็จ ทุกคนก็พากันกลับบ้าน เตรียมเข้าที่พัก หุงหาอาหาร อาบน้ำอาบท่าเตรียมจะนอน แต่ก็จะมีเจ้านบที่อาบน้ำแล้วออกไปเดินเล่นอยู่ด้านนอก หนุ่ยกินข้าวเสร็จแล้วก็ลงนอนตรงที่เดิม เปิดวิทยุจากมือถือฟัง หัวหน้าสอนก็นั่งเงียบๆอยู่ข้างบ้าน ทุกคนต่างอยู่มุมใครมุมมัน และในตอนที่กำลังพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่นั้นเอง เสียงเจ้านบก็ดังจนทุกคนแตกตื่น เสียงร้องช่วยด้วยดังมาจากทางหน้าบ้าน ทุกคนรีบวิ่งไปดู ก็เห็นเจ้านบวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา วิ่งหนีอะไรมาวะ หัวหน้าสอนถาม เจ้านบชี้มือไปทางบ้านหลังหนึ่ง ทุกคนก็มองตาม เห็นผู้ชายตัวใหญ่ร่างสูงกำยำ ยืนหลบอยู่ข้างรั้ว พี่สอนตอนนั้นน่าจะไม่พอใจ พอเรียกถามหลายครั้ง ชายคนนั้นก็เอาแต่ยืนหลบเงียบ พี่สอนเดินตรงเข้าไปหา ส่วนพวกเราก็เดินตามหลังไปห่างๆ นบที่เดินมากับอึ่งก็ดูท่าทางตกใจจนขวัญเสีย กอดอกตัวเองตัวสั่น พี่สอนเดินเข้าไปหาชายคนนั้น แต่ไม่ได้เข้าไปใกล้มาก เพราะกลัวมันมีอาวุธ พี่สอนถามอีกหลายครั้ง พูดดีๆก็แล้ว ตะคอกใส่มันก็แล้ว มันก็ยังหลบนิ่งอยู่ตรงนั้น พี่สอนสั่งให้หนุ่ยเดินไปหยิบมีด พอได้มีด พี่สอนก็เดินชูมีดเข้าไป พี่สอนเดินเข้าไปอยู่หน้ามัน แล้วก็ใช้มีดขู่ให้มันโผล่หน้าออกมาให้ดู ในตอนนั้นเอง ชายลึกลับค่อยๆยื่นหน้าออกมาจากเหลี่ยมเสา และทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ต้องสะดุ้ง เจ้านบปิดตาไม่กล้ามองอะไรเลย เพราะชายลึกลับนั้น มันตาขาวไม่มีตาดำ แถมมันอ้าปากกว้าง แทบจะอมหัวคนเข้าไปได้ มันโผล่หัวออกมา ทุกคนเห็นในระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นมันก็ถอยหลัง และผละวิ่งหนีไป ตอนที่มันหนี รั้วโครงการสูงๆ มันกระโดดแผวเดียวข้ามได้เลย ทุกคนยืนนิ่งไปพักใหญ่ ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มันตัวห่าอะไรวะเนี่ยพี่สอนพูดขึ้น นั่นสิพี่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นหนุ่ยตอบ และในตอนที่ทุกคนกำลังขวัญเตลิดทำอะไรไม่ถูกก็มีเสียงหมาหอนดังเข้ามาทำให้นบที่นั่งปิดตาอยู่ใกล้ๆร้องไห้ออกมา จึงทำให้ทุกคนรีบพากันกลับเข้ามาในบ้าน ไอ้นบไอ้นบเป็นไงมั่งลืมตาขึ้นเถอะมันไปไหนต่อไหนแล้ว อึ่งพูดหลังจากที่พานบเข้ามาในบ้าน นบลืมตามองดูรอบๆอาการเขาตอนนั้นไม่สู้ดีนักตัวสั่นเป็นลูกนก นบน่าจะตกใจสุดขีดเลยเป็นแบบนี้ ไอ้นบเอ็งไปเจอตัวนั้นได้ไงวะ หนุ่ยถาม นบมองหน้าหนุ่ยและคนอื่นๆแล้วก็บอกว่า ผมเดินเล่นอยู่ครับ เดินดูนู่นดูนี่เรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังลั่นอยู่ในบ้านตรงซอยถัดไปนี่เองครับ ผมก็เลยลองเดินไปเปิดดู พอไปถึงก็เจอคนตัวดำสูงใหญ่มาก มันหัวติดเพดานบ้านเลยครับมันหันมาเจอหน้าผมมันก็วิ่งเข้าใส่ พอผมเห็นหน้ามันก็ตกใจหน้าคนปกติที่ไหนตาขาวโพลนขนาดนั้น แถมปากมันอ้ากว้างยังก็จะไล่งับผมได้เลย ผมก็เลยตกใจวิ่งไม่คิดชีวิตมาที่นี่แหละครับ พอนบเล่าจบพี่สอนก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปเอาที่นอนมานอนรวมกันตรงกลางบ้าน หลังจากที่เจอบุคคลปริศนามาปรากฏกายให้เห็นในช่วงหัวค่ำในตอนที่ทุกคนกำลังนอนหลับน่าจะช่วงกลางดึก หนุ่ยเองก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแกรกกรากลงเท้าดังๆอยู่บริเวณหน้าบ้าน หนุ่ยกำลังจะลุกออกไปดูว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่แต่ก็ถูกหยุดไว้โดยพี่สอน ผมจะออกไปดูหน่อยพี่ว่ามันเป็นเสียงอะไร กลางดึกขนาดนี้มึงยังต้องคิดอีกเหรอวะมันเป็นเสียงอะไรก็ช่างมันเถอะ หนุ่ยที่กำลังจะออกไปก็ต้องหยุดชะงักแล้วก็ลงมานอนตามเดิม คืนนั้นพวกเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังไม่ขาดสายดังใกล้บ้างไกลบ้าง บางเสียงก็บอกไม่ถูกเลยว่ามันคือเสียงอะไร และก่อนจะรุ่งสางเจ้าอึ่งก็บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงมาเรียก ทำเอาพวกเราที่นั่งกันอยู่ไม่มีใครกล้าออกไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานพี่สอนก็บอกว่ารอให้ฟ้าสางก่อน พี่สอนดูแล้วพวกเราท่าจะไม่ไหวนะพี่ ทำงานกลางวันก็หนักพอตัวอยู่แล้ว พอตกเย็นมาก็ต้องมาเจอเรื่องราวแปลกๆนี้อีก ไอ้เจ้านบมันก็ไม่ค่อยพูดไปเลยตั้งแต่เมื่อคืน ผมว่าเราถอนตัวกันก่อนดีกว่าไหม เออพี่ก็คิดอย่างที่เอ็งพูดนี่เหมือนกัน แต่ถ้าจะถอนสัญญาก็ต้องเสียเงินให้เขาไม่น้อยเลยนะ พี่ขอเวลาอีกหน่อยเถอะวะ แล้วเรื่องที่เราเจอก็ไม่ต้องไปบอกใคร บอกฝากบอกไอ้เจ้าสองคนนั้นด้วย หัวหน้าช่างผู้มากประสบการณ์ในด้านต่างๆแต่ก็ยังไม่เคยเจอเรื่องสุดพิลึกแบบนี้เลยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันรุ่งเช้าในขณะที่ทุกคนยืนรอนบที่ช้าที่สุดของวันนั้นนบก็เดินกระย่องกระแย่งออกมา ผมหนาวจังเลยพี่ ผมขอไม่ไปทำงานนะ ผมขอลาสักวันเถอะพี่นบพูดเสียงสั่น ไปหาหมอดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปเอง หนุ่ยกับอึ่งขึ้นรถพี่สอนพูดเช้าวันนั้นพี่สอนพาหนุ่ยกับอึ่งไปส่งที่บ้านหลังเดิมให้เก็บงานที่เหลือต่อ ส่วนแกเองมารับนบที่บ้านพักไปหาหมอ ทั้งวันที่พี่สอนพานบไปหาหมอนบอาการไม่ดีขึ้นหมอบอกว่าต้องนอนดูอาการที่โรงพยาบาลสักคืนจึงทำให้พี่สอนต้องเฝ้าดูอาการนบไม่ได้กลับมาที่ทำงานพี่สอนจึงโทรมาบอกกับหนุ่ยที่อยู่ทางนี้พี่สอนโทรมาแจ้งเรื่องเวลาก็ปาไปเกือบหกโมงเย็นแล้ว สภาพตอนนั้นมืดสลัวลมพัดเย็นผ่านช่องต้นสนมาเป็นช่วงๆ ไปไอ้อึง พี่สอนไม่ได้กลับมารับเราแล้ว ต้องนอนเฝ้าเจ้านบมัน เห็นว่าอาการมันแย่ลงหมอให้นอนดูอาการคืนนึง โอ้โหพี่ เดินกลับตอนนี้เนี่ยมันจะไหวเหรอครับขนาดแค่มองไปขนก็ลุกซู่ไปหมด อึ่งตอบด้วยสีหน้าเจือนๆหรือจะนอนรอที่นี่ก็ได้นะแต่เองก็ต้องทนหิวเอาหน่อย แถมต้องนอนพื้นปูนเย็นเฉียบ เอาไงหรือจะทนเดินฝ่าความมืดกลับซะตอนนี้อย่างน้อยก็แค่ครึ่งชั่วโมงยังไงก็ถึงบ้านพักแน่นอน เอาไงเอากันแต่ผมขอถือค้อนติดไปด้วยสักอันนะพี่ มันทำให้อุ่นใจขึ้นมาได้หน่อย ทั้งสองเดินคุยกันมาเรื่อยๆระหว่างทางความมืดก็เข้าแทรกทุกพื้นที่ ลมหนาวก็พัดโชยมาเป็นระลอก วังเวงขนาดนี้พี่คิดว่าจะมีคนมาซื้อบ้านพวกนี้จริงๆหรอพี่ สำหรับผมคนหนึ่งอะไม่ขออยู่ ทางเข้าก็ลึกแถมทึบขนาดนั้น ว่าไม่ได้นะเอ็งเห็นไหมล่ะส่วนมากคนมีเงินเขาชอบมาซื้อบ้านตากอากาศกัน นานๆมาสูดอากาศชมวิวกันสักทีไงในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินคุยกันอยู่นั้นเอง ก็ได้ยินเสียง ตุบตุบ ตุบตุบ เป็นเสียงเหมือนคนตอกอะไรสักอย่าง เสียงอะไรนะพี่อึ่งทำหน้าตาตื่น เสียงอะไรก็ช่างมันสิวะอย่าไปสนใจ เสียงมันดังมาจากซอยข้างหน้าเรานี่เองนะพี่เอ๊ะไอ้นี่กูบอกให้หยุดพูด หรือว่าจะเป็นพวกหัวขโมยพี่ มันอาจจะมางัดเอาหม้อแปลงไฟก็ได้นะ อึ่งพูดไม่ทันจบก็มีเสียงคนคุยกันดังออกมาจากตรงที่มีเสียงตุบๆนั้น ทั้งสองรีบนั่งทรุดตัวลงริมรั้วแอบย่องเข้าไปดูตรงที่มีเสียง พวกเขาพยายามจับใจความว่าพวกมันนั้นคุยอะไรกัน แต่ก็ฟังไม่ถนัดเพราะลมตอนนั้นเริ่มกรรโชกแรงขึ้นหนุ่ยจึงค่อยๆย่องเข้าไปดูใกล้ๆพอรั้วมันติดกันเป็นทางยาวจึงย่องผ่านหลังรั้วไปดูใกล้ๆได้ หนุ่ยย่องเข้าไปอึ่งก็ตามหลังมาติดๆในตอนที่กำลังแอบจ้องดูนิ่งอยู่นั้น จู่ๆก็มียายแก่ๆเดินเปิดประตูออกมาพร้อมอุปกรณ์กินหมากในตะกร้า แกนั่งลงตรงหน้าบันไดบ้านแกนั่งตำหมากเนิบเนิบ แล้วก็มีเสียงแกตำหมากดังตุบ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  เป็นเสียงที่ได้ยินในตอนแรก หนุ่ยก็โล่งอกหันไปหาอึ่งที่นั่งยองๆอยู่ข้างๆ คนแก่เขาตำหมากโจรขโมยที่ไหนอะไรของมึงล่ะหนุ่ยพูดพลางลุกขึ้นยืนแต่พี่ดูดีๆก่อน อึ่งตอบหนุ่ยไม่ทันได้สุดคำแล้วก็วิ่งแจ้นออกไป หนุ่ยหันไปมองภาพยายแก่คนนั้นอีกทีก็เห็นแกกำลังควักลูกตาตัวเองออกมาตำ เสร็จแล้วแกก็ควักน้ำสีแดงในครกมาใส่ปาก หนุ่ยยืนตะลึงนิ่งขาแข็งก้าวไม่ออก ทันใดนั้นเองยายแก่ก็ลุกขึ้นวิ่งตรงเข้ามาหาทั้งๆที่ตัวเองนั้นตาโบเลือดไหล แกพุ่งเข้ามาหาหนุ่ย หนุ่ยก็ตกใจร้องสุดเสียงพาตัวเองออกวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างทุลักทุเลหนุ่ยวิ่งออกมาจนพ้นบ้านหลังนั้นพอหันหลังกลับไปดูก็ยังเห็นมีคนวิ่งตามอยู่ หนุ่ยที่กำลังหาทางไปบ้านพักตอนนั้นความมืดมันปกคลุมแทบมองอะไรไม่เห็นและอีกอย่างคือทั้งหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าให้แสงสว่างเลยจึงทำให้หนุ่ยวิ่งไปสะดุดกับท่อนไม้จนเขาหกเขมรตีลังกา หนุ่ยหันไปดูว่าสะดุดอะไรทำไมมันเหมือนขยับได้ หนุ่ยมองเข้าไปใกล้ๆก็เห็นเป็นคนนอนตัวขาดครึ่ง มันชูไม้ชูมือกรีดร้องดิ้นเป็นปลาโดนน้ำร้อนลวก หนุ่ยตกใจแทบหัวใจวายเขาตัวสั่นลุกขึ้นยืนหันมองไปทางที่วิ่งหนีมา ก็เห็นมีคนอยู่ในความมืดเป็นสิบคนกำลังวิ่งตรงเข้ามาหาเขา หนุ่ยถอยหลังหนีขาเขาหมดแรงก้าวขาไม่ออก เขาร้องโวยวายอย่างคนสติแตก จากนั้นหนุ่ยก็โดนรายล้อมไปด้วยเหล่าผู้คนที่มีใบหน้าซีดขาว พวกเขายืนชี้หน้าตวาดสั่งให้หนุ่ยรีบไสหัวไปจากที่นี่ และยังส่งท้ายอีกว่าถ้ายังอยู่คืนนี้จะเอาให้ตายให้หมด พอสิ้นเสียงผู้คนเหล่านั้นก็ค่อยๆหายวับไปต่อหน้าต่อตา คืนนั้นหนุ่ยตามหาอึ่งจนเจออึ่งมีอาการตาลอยพูดละเมออยู่คนเดียว หนุ่ยพยุงอึ่งลุกขึ้นเดินออกมาจากหมู่บ้าน เสียงหมาหอนดังรับกันเกลียวหนุ่ยพาอึ่งเดินฝ่าความมืดออกมาท่ามกลางเสียงหวีดร้องระงมจากในหมู่บ้าน พวกเขาพากันเดินมาจนสุดทางไกลเกือบห้ากิโลเมตร พวกเขาเห็นมีไฟจากบ้านเรือนตามข้างทางที่ส่องสว่างออกมาก็ดีใจใจชื้นขึ้นมาพอสมควร หนุ่ยรีบพาอึ่งเข้าไปหลบหนาวที่บ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านนั้นเป็นลุงอ้วนๆแกเห็นมีคนเดินมาก็เปิดประตูรั้วให้ คืนนั้นหนุ่ยขอลุงพักที่บ้านพรุ่งนี้เช้าจะมีคนมารับ ลุงแกก็ไม่ได้ว่าอะไรจะเตรียมที่หลับที่นอนให้ และลุงแกก็ถามขึ้นมาดื้อๆหมู่บ้านที่ทำใหม่ข้างในโน่นน่ะเหรอ ฮะอะไรนะครับลุง ว่าหมู่บ้านที่เดินหนีออกมากันใช่หมู่บ้านตรงป่าลึกข้างในหุบเขาโน่นหรือเปล่า ใช่ครับลุงแล้วลุงรู้ได้ยังไงครับ เดือนที่แล้วก็มีคนวิ่งหนีกรูกันออกมาห้าหกคนเหมือนกับเอ็งนี่แหละ เขาบอกว่าหนีผีมาว่างั้น แล้วพวกเอ็งล่ะหนีอะไรกันมา ก็ผีเหมือนกันนี่แหละครับมันเอาผมเกือบตาย หนีกันออกมาได้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว นึกว่าจะโดนผีหักคอกินไปซะแล้วครับ ลุงจะเล่าให้ฟังนะ ตรงหมู่บ้านนั้นเมื่อก่อนมาเป็นชุมโจร โดนทางการสั่งกวาดล้าง ยิงกันฟันกันเลือดอาบเต็มพื้น สมัยห้าหกสิบปีที่แล้วน่ะนะ พอเปลี่ยนมาเป็นยุคสมัยนี้ เขาก็ปรับพื้นที่ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรตากอากาศ ตอนที่ไถหน้าดินแรกๆ เจอปืนเจอหัวกะโหลกคนเป็นสิบ ชาวบ้านเขาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งยากแถวนั้นหรอก มีแต่เจ้าของโครงการนั่นแหละ ที่ใครพูดก็ไม่ฟัง เป็นไงล่ะ หมู่บ้านตากอากาศ กลายเป็นหมู่บ้านผีไปซะแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีในค่ำคืนนี้ คุณผู้ฟังฟังแล้วคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง ฟังแล้วขนลุกไปพร้อมกับพวกเราหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟรผด้วยนะครับ และหากใครมีเรื่องน่ากลัวน่ากลัว จะส่งมาให้เราก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับ ทางช่องทางด้านล่างนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ สำหรับค่ำคืนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ